วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ธรรมดา เรื่องราวที่แฝงไปด้วยความลึกลับและความสยองขวัญ เรื่องที่จะทำให้คุณต้องเงียหูฟังทุกคำทุกเสียง และอาจทำให้คุณต้องหันไปมองรอบตัวด้วยความระแวดระวัง เล่าไปเรื่อยๆพอดแคสต์ของเรา จะพาคุณมารู้จักเรื่องเล่าสุดสยองที่เกิดขึ้นจริง หรือถูกเล่าต่อๆกันมา เรื่องราวของอาคารเก่าที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน วันนี้คุณจะได้พบกับความลึกลับของกล้องวงจรปิด เสียงเรียกชื่อที่ดังขึ้นในความมืด และเงาที่ดูเหมือนจะจ้องมองคุณตลอดเวลา ก่อนที่เราจะดำดิ่งเข้าสู่เรื่องราว อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ร่วมขนหัวลุกไปด้วยกัน และถ้าชอบเนื้อหา อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนพอดแคสต์ของเรา ให้มีเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ต่อไป แล้วเตรียมตัวให้พร้อม เปิดใจรับความลึกลับ และค่อยๆฟังไปกับเรา เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้ากลับไปมองห้องว่างเปล่าอีกเหมือนเดิม ต้อมเป็นยามกลางคืนคนใหม่ของบริษัทเก่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง อาคารนี้มีประวัติยาวนานและชื่อเสียงในด้านความเก่าแก่ ตั้งแต่ครั้งยังเป็นตึกสำนักงานของบริษัทการเงินแห่งหนึ่ง สภาพปัจจุบันดูเหมือนว่าจะล้าสมัยไปหลายปี ผนังที่เคยทาสีขาวเริ่มเหลืองและมีรอยแตกร้าวตามขอบหน้าต่าง ส่วนพื้นลามิเนตที่เคยเงางาม ปัจจุบันมีรอยขีดข่วนและคราบด่างดำจากการใช้งานยาวนาน ต้มเองก็ไม่ได้ตั้งใจทำงานที่นี่เพราะชอบอาคารเก่า แต่เพราะเป็นงานกลางคืนที่ไม่ต้องเจอกับผู้คนมากนัก และเขาก็ต้องการเงินพิเศษเพื่อช่วยแม่ที่ป่วยอยู่บ้าน ต้อมเติบโตมาในชุมชนเล็กๆชานเมือง พ่อของเขาเป็นคนงานก่อสร้าง ส่วนแม่เปิดร้านขายของชำเล็กๆ เขาเป็นเด็กขี้สงสัยและชอบสังเกตสิ่งรอบตัว ตั้งแต่เด็กมักจดจำรายละเอียดเล็กของบ้านญาติหรือเพื่อนบ้าน จนกระทั่งตอนเรียนมัธยม เขาเริ่มสนใจเรื่องอาชญากรรมและสืบสวน บวกกับความขี้เล่นชอบลองของแปลก ทำให้คนรอบตัวมักเตือนว่า ต้อมจะเข้าไปอยู่กับเรื่องหลอนๆซะเอง แต่เขากลับสนุกและตื่นเต้นกับความลึกลับ วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานเป็นยามกลางคืนของอาคารเก่า ต้อมได้พบกับบรรยากาศที่เงียบสงัดอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานเป็นระยะระยะ ผสมกับเสียงน้ำหยดจากฝ้าเพดานที่รั่วเล็กน้อย ทำให้เขารู้สึกเหมือนอาคารนี้ยังหายใจอยู่ ความมืดของอาคารไม่สมมาตร บางจุดมีแสงไฟเรืองรองในห้องประชุมหรือโถงบันไดหลัก แต่บางมุมกลับมืดสนิทเหมือนกับว่าถูกตัดออกจากโลกภายนอก หลังจากที่เขาได้รับกุญแจและคู่มือการเฝ้ายาม ต้อมก็เริ่มตรวจสอบระบบกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของเขา กล้องถูกติดตั้งในทุกชั้น ตั้งแต่ลิฟต์ไปจนถึงทางเดินแคบๆ และบันไดฉุกเฉิน เขานั่งอยู่หน้าแผงจอที่เต็มไปด้วยภาพสีหม่นของทุกชั้น จู่ๆต้อมก็สังเกตว่ามีกล้องบางตัวชี้ไปยังห้องว่างเปล่า ที่เขาไม่เคยเห็นชื่อในแผนผังของอาคาร ภาพจากกล้องเหล่านี้ไม่เหมือนกล้องอื่น บางครั้งเขาเห็นเงาของคนเดินผ่านโถงกลาง แต่เมื่อดูย้อนหลัง ภาพบันทึกกลับไม่ปรากฏใครเดินผ่านเลยสักคน ต้อมขมวดคิ้วและลองซูมเข้าไปใกล้ๆภาพ พยายามจับท่าทางหรือเงาร่างที่คล้ายมนุษย์ แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเพียงภาพพร่าเล็กน้อย ราวกับมีกระจกสกปรก ปิดกั้นระหว่างเขากับโถงทางเดิน ต้อมเริ่มเดินตรวจรอบอาคารหลังจากเปลี่ยนหน้าจอไปตรวจสอบกล้องชั้นอื่น แต่ความรู้สึกประหลาดเริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจของเขา ความมืดที่เขาเดินผ่านไม่ใช่แค่การขาดแสง มันเหมือนมีน้ำหนักและมีเสียงกระซิบเบาๆของลมพัดผ่านทางเดิน จังหวะการเดินของเขากลับสะท้อนในห้องว่างเปล่า เหมือนกับมีใครเดินอยู่ด้านหลัง แม้เขาจะหมุนตัวดูรอบๆ ก็ไม่มีใครอยู่ ในขณะที่เขากำลังค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง เสียงลมหายใจแผ่วๆ ราวกับอยู่ข้างหลังทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาคารเก่ามีเสียงของมันเอง ผนังไม้ที่หดตัว ฝ้าเพดานที่หดตัวจากความชื้น เสียงทุกอย่างต้องมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แต่เขาก็ไม่สามารถละสายตาจากกล้องที่ชี้ไปยังห้องว่างเปล่านั้นได้ ในที่สุดเขากลับมาที่ห้องควบคุม กลับมานั่งที่เก้าอี้ผ้าเก่า จ้องจอหลายหน้าจอพร้อมกัน ภาพแต่ละกล้องคล้ายมีชีวิต เขาได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศที่เปลี่ยนจังหวะเป็นแปลกๆ กับเสียงลมพัดผ่านที่ชัดขึ้นในจอ เขากวาดสายตาผ่านกล้องทั้งหมดอีกครั้ง จนกระทั่งพบภาพหนึ่งที่ทำให้เขาขนลุก กล้องที่ชี้ไปยังทางเดินว่างเปล่า จู่ๆก็มีเงาร่างบางๆ ปรากฏขึ้นเดินผ่าน เงานั้นไม่ชัดเจนเหมือนกับฝันร้ายที่คุณจำได้แต่ไม่ชัด แต่พอเขากดดูย้อนหลัง เงานั้นกลับหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่มาก่อน ต้อมถอนหายใจยาว เขาเริ่มบันทึกทุกสิ่งที่เห็นลงในสมุดเล็กๆ ของเขาเอง เขาเขียนรายละเอียดของกล้องที่ประหลาด เวลาและลักษณะเงาที่ปรากฏ และแม้จะเป็นเพียงคืนแรก ความไม่สบายใจบางอย่างก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจของเขา ความคิดว่าบางสิ่งกำลังจ้องเขาอยู่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่กลายเป็นความจริงที่เขาเริ่มสัมผัสได้ เขาปิดไฟในห้องควบคุม เหลือเพียงแสงจากจอคอมพิวเตอร์ เขาก้มตัวลงเหนือสมุด บรรยายถึงความผิดปกติแรกที่พบ และไม่ลืมที่จะเขียนกำกับว่า คืนนี้คือคืนแรกที่รู้สึกว่าไม่ใช่ฉันเท่านั้นที่อยู่ในอาคารนี้ ขณะที่เขากำลังลุกออกไปตรวจทางเดิน เสียงลมที่พัดเข้ามาจากหน้าต่างชั้นสูงก็พัดผ่านทำให้เงาของเขาโยกไหวบนพื้นไม้เก่า เหมือนกับมีใครอีกคนเดินเคียงข้าง ต้อมได้รู้แล้วว่า การเฝ้ายามกลางคืนของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนแรกที่ต้อมทำเวรเต็มตัว หลังจากตรวจสอบกล้องและสำรวจทางเดินเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศของอาคารเก่ากลับยิ่งหนักแน่นไปด้วยความเงียบสงัด เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมหายใจของเขา และเสียงก้าวเท้าของเขาเองสะท้อนกลับมาจากพื้นไม้เก่า เขานั่งลงที่เก้าอี้ในห้องควบคุม เปิดหน้าจอกล้องทั้งหมดเพื่อเฝ้าสังเกต หากคืนนี้จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เขาต้องเห็นมันตั้งแต่เริ่มต้น ราวๆตีหนึ่งกว่าๆขณะที่ต้อมกำลังจดบันทึกเวลาและกล้องที่มีภาพเงาคล้ายคนเดินผ่าน เขาได้ยินเสียงแผ่วๆผ่านลำโพงของกล้องวงจรปิด เสียงนั้นเบามาก คล้ายกระซิบจากที่ไกลๆ แต่มีความคุ้นเคยอย่างประหลาด เสียงนั้นเรียกชื่อเขา โดยเฉพาะและมีโทนเสียงที่เพี้ยนเล็กน้อย คล้ายคนเหนื่อยล้าพูดอยู่ระหว่างความฝันกับความจริง ต้อมกลั้นใจ เขาเดินออกจากห้องควบคุมตามทางเดินที่มืดสนิท พยายามค้นหาต้นเสียง แต่เมื่อเขาไปถึงกล้องที่ทำให้เกิดเสียง ภาพบนหน้าจอกล้องกลับแสดงห้องว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีวัตถุเคลื่อนไหว บรรยากาศในห้องราวกับถูกดูดเอาความอบอุ่นออกไป เหลือเพียงความเย็นและความเงียบที่หนักแน่น เสียงลมหายใจและเสียงเรียกชื่อยังคงอยู่ แต่ไม่ชัดเจน ต้อมพยายามตั้งสติ หันไปรอบๆห้อง มองเข้าไปในมุมมืดทุกมุม แต่ไม่พบอะไร เขาก้าวช้าๆไปยังโต๊ะทำงานที่เก่า จนปุ่มไม้สั่นไหวใต้ฝ่าเท้า แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังแผ่วๆผ่านลำโพง คล้ายเสียงเด็กผู้ชายหัวเราะเบาๆ แต่ผสมกับเสียงผู้ใหญ่ที่พูดเบาๆ คล้ายล้อเลียน เขาหยุดก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะกระแทกหน้าอก เขาเอามือจับที่ราวบันไดพยายามรวบรวมความกล้าให้เดินต่อ แต่เสียงเรียกชื่อยังคงดังขึ้น ชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้อม ต้อม
เขายื่นมือเข้าไปเกาะราวกิ่งไม้ พลอยในน้ำพยายามจับมือเขา แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสน้ำ มือก็จางหายเหมือนถูกดูดกลับลงไปข้างล่าง ไม่ พลอย แบงค์กรีดร้อง น้ำแดงซัดขึ้นสูงสุด เหมือนพยายามกลืนเขาทั้งคู่ พวกเขารู้ตัวชัดเจนว่า คืนนี้ คลองเลือดไม่ใช่คลองธรรมดา สิ่งที่อยู่ในน้ำมีชีวิต มีความทรงจำ และกำลังเรียกวิญญาณใหม่ให้เข้ามาอยู่ในโลกของพวกมัน ณทีตระหนักว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะตามมาหลังจากการลบหลู่เมื่อครู่ ค่ำคืนนี้พวกเขายังไม่ได้ออกจากริมคลอง พลอยหายตัวไป เหลือเพียงน้ำแดงคลุ้ง เงาผู้คนในชุดเก่าที่ยืนมองทั้งสองคนอย่างเยือกเย็น และเสียงหัวเราะบนคร่ำครวญที่ดังอยู่รอบๆคลอง รุ่งเช้าเมื่อหมอกค่อยๆจางลง น้ำในคลองยังคงสีแดงเข้มราวกับเลือดแห้งขัง พื้นดินรอบคลองเต็มไปด้วยรอยเท้าเปียกน้ำที่ไม่มีเจ้าของ ณทีและแบงค์นั่งอยู่บนตลิ่ง หัวใจเต้นแรง ความทรงจำเมื่อคืนยังติดอยู่ในสายตาและจิตใจ พวกเขายังได้ยินเสียงกระซิบของพลอย และเสียงเรียกชื่อของเพื่อนๆดังแว่วในหัวใจ เหมือนถูกฝังลึก แบงค์ก้มลงหยิบกล้องของพลอย มันยังเปิดอยู่ หน้าจอแสดงภาพของเธอที่กำลังมองลงน้ำ มือยื่นออกมา แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ เมื่อพวกเขาเลื่อนดูภาพถ่ายที่ผ่านมา ภาพน้ำในคลองเต็มไปด้วยร่างผู้คนในชุดเก่าของทหารและชาวบ้านที่ถูกฆ่า พวกเขามีรอยยิ้มบางอย่างที่ผิดธรรมชาติ และบางภาพก็เป็นท่าทางเรียกร้องความช่วยเหลือ นาที เธออยู่ที่นี่ แต่ไม่อยู่ แบงค์พูดด้วยเสียงสั่น พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เห็น นาทีหยิบกล้องมาดูภาพช้าๆ เหมือนจับต้องอดีต ทุกภาพมีความชัดเจน ราวกับน้ำในคลองสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต พวกเขาเห็นทหารที่ถูกยิงล้มลงบนดิน เห็นเด็กและชาวบ้านที่ถูกลากลงน้ำ ทั้งหมดมองตรงมายังกล้อง ราวกับกำลังบอกให้พวกเขารู้ว่า พวกเขาถูกทิ้งให้ตาย และยังคงถูกจองจำในน้ำแดงนี้ ไม่ใช่แค่ผี นี่คือความทรงจำที่ยังไม่สงบ นาทีพึมพำ แบงค์ก้าวเข้าใกล้คลองอีกครั้ง น้ำแดงสะท้อนเงาของทหารและพลเรือนราวกับมีชีวิต พวกเขาเริ่มเห็นภาพซ้อนภาพ ทหารสมัยสงครามเดินวนอยู่บนผิวน้ำ บางคนกำลังพยายามสื่อสาร บางคนร้องไห้เงียบๆ และทุกครั้งที่พวกเขาขยับตัว เงาพวกนั้นก็หมุนตาม พยายามเรียกชื่อของพวกเขาอย่างออดอ้อน นาทีเอามือแตะน้ำ น้ำเย็นจนช็อกมือทั้งสอง แต่ในน้ำสะท้อนภาพของผู้ตายหลายคนที่จมน้ำ พวกเขามีรอยยิ้มขมขื่น บางคนพยายามดึงมือของเขาเข้าไปในน้ำ แต่ก็จางหายไปทันที พวกเขาไม่ต้องการทำร้ายเรา พวกเขาแค่อยากให้เราเห็นความจริง นาทีพูดเบา เสียงเกลือบกลืนหายไปกับเสียงน้ำซัด แบงค์รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากน้ำ แรงที่ไม่ใช่ธรรมชาติ มันเหมือนน้ำกำลังพูดกับเขา เขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเพื่อนๆของเขา และแม้แต่ชื่อของตัวเองก็ถูกเรียกขึ้นมาหมดจิตใจ นาทีเริ่มตรวจสอบภาพกล้องอย่างละเอียด เขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจ ร่างผู้ตายบางคนถืออาวุธเก่าที่พวกเขาเคยเห็นตามตลิ่ง และบางคนถือสมุดบันทึกเล็กๆ เหมือนกำลังพยายามส่งข้อความให้ผู้ที่อยู่บนฝั่ง คลองนี้ มันเก็บทุกอย่าง เก็บบาปและความทรงจำนาทีเอ่ยเสียงแผ่ว พวกเขาเริ่มเข้าใจว่า คลองเลือดไม่ใช่แค่ล้างอาวุธในสงคราม แต่มันยังเป็นที่ที่ผู้คนหลายร้อยถูกทิ้งให้ตาย ถูกฆ่าอย่างโหดร้าย และวิญญาณเหล่านั้นยังคงติดอยู่ในน้ำแดงเข้มนี้ รอใครสักคนที่จะจำและรับรู้ความโหดร้าย นาทีและแบงค์ตระหนักว่า พวกเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อถ่ายรูปหรือเก็บงานวิจัยแต่เพียงอย่างเดียว แต่กำลังถูกทดสอบโดยอดีต สภาพจิตใจของพวกเขากำลังถูกสะท้อนและชำระโดยผู้ที่ตายแล้ว เราต้องเข้าใจพวกเขา และอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้พวกเขาพอใจ นาทีพูดพยายามกลั้นใจให้มั่นคง น้ำในคลองยังคงสะท้อนเงาของอดีต ทหารและพลเรือนที่เสียชีวิตยังคงเรียงรายอยู่รอบๆผิวน้ำ บางร่างก้าวออกมาเหมือนต้องการสื่อสาร แต่ก็จางหายไปทันที แบงค์ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ช่วยเรา ช่วยเรา นาทีรู้ทันทีว่า ความจริงทั้งหมดของคลองเลือดกำลังเผยตัวต่อหน้าเขา เขาต้องเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ในกล้อง และเตรียมใจสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เพราะคืนที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้น แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองที่ยังไม่จบ หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบและภาพสะท้อนของผู้ตาย นาทีและแบงค์ตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อหาคำตอบ พวกเขาเดินผ่านถนนลูกรังที่เงียบสงัด บ้านเรือนบางหลังมีไฟสลัวส่องออกมา แต่ชาวบ้านแทบไม่ออกมาพบหน้า มีแต่ผู้เฒ่าคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน จ้องพวกเขาด้วยสายตาเศร้าลึก พวกเจ้า ยังไม่เข้าใจคลองเลือดสินะ นาทีและแบงค์ยืนนิ่ง ความรู้สึกเหมือนถูกจับได้ ผู้เฒ่าลุกขึ้นนำพวกเขาไปที่ห้องเก็บเก่าๆใต้ถุนบ้าน ห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นไม้เก่า มีชั้นวางไม้สูงเต็มไปด้วยสมุดบันทึกเก่า กระดาษเหลืองกรอบ และภาพถ่ายเก่าที่มีทหารและชาวบ้านในชุดสมัยสงคราม ผู้เฒ่าพูดต่อ นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษเก็บไว้ เรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะคลองนี้ไม่ใช่แค่ล้างอาวุธในสงคราม นาทีเปิดสมุดบันทึกเก่าที่อยู่บนสุด กระดาษเต็มไปด้วยลายมือบรรพบุรุษเก่าของหมู่บ้าน บันทึกเล่าถึงช่วงเวลาสงคราม ครอบครัวที่ถูกสังหาร การสู่รบที่โหดร้าย และเหตุผลที่คลองถูกใช้ล้างอาวุธ แต่สิ่งที่ทำให้ใจเขาสั่นคือ บันทึกส่วนที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้น เราไม่ได้แค่ล้างอาวุธ เราฆ่าคนที่ไม่มีอาวุธ ทิ้งพวกเขาไว้ในน้ำแดงนี้ ใครที่เข้ามาที่นี่ น้ำจะไม่ลืม แบงค์หายใจติดขัด เขาเลื่อนสายตามองภาพถ่ายเก่า ภาพทหารและพลเรือนถูกลากลงน้ำ ทุกสายตาของพวกเขามองตรงมายังกล้อง ราวกับกำลังทดสอบความกล้าของผู้ที่เข้ามาในปัจจุบัน นาทีพบหน้าหนึ่งของบันทึกที่เขียนด้วยลายมือจางๆ และมีภาพวาดของคลอง เขาเห็นรายละเอียดเล็กๆของร่างผู้คนที่จมน้ำ พร้อมหมายเลขบางอย่างที่อาจเป็นจำนวนผู้เสียชีวิต ข้างใต้มีข้อความว่า วิญญาณที่ติดอยู่ยังรอความยุติธรรม ผู้ที่ล่วงละเมิดอดีตจะถูกเรียกให้รู้ถึงบาปนั้น นาที นี่ เราทำอะไรไปแล้วหรือเปล่า แบงค์ถามเสียงเบา มือสั่นให้หนะจับกล้อง
ก้มเลือนสายตาผ่านตัวอักษรที่เริ่มซีดจาง เหตุการณ์บอกว่า เหยื่อเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ภายในห้องควบคุม กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไม่ชัดเจน มีเพียงภาพพร่าๆของเงา ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร รายงานเขียนต่อไปว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนเดียวกับที่มีไฟดับหลายชั่วโมง และมีเสียงเรียกชื่อพนักงานรายอื่นที่เข้ามาตรวจสอบ ต้อมรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้น ภาพในกล้องที่เขาบันทึกเมื่อคืนกลับมาซ้อนทับในความทรงจำ เสียงเรียกชื่อและเงาที่เห็นเหมือนเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากเหตุการณ์นั้น เขาลองไล่ดูเอกสารอื่นๆ พบว่ามีบันทึกส่วนตัวของผู้ตาย ซึ่งเขียนด้วยลายมือสั่นเทา ผู้ตายบรรยายถึงความเครียดในการเฝ้าอาคาร ความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังมองตนอยู่ตลอดเวลา และความกังวลเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่หายตัวไป โดยไม่มีใครรู้เรื่อง บันทึกบางตอนยังเขียนว่า บางครั้งฉันเห็นเงาที่ไม่ควรมีอยู่ มันตามฉัน ฉันหวังว่าถ้าใครมาเฝ้ายามต่อจากฉัน จะเข้าใจและระวังตัว ต้อมหยุดอ่าน เรียวมือสั่น เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างเสียงเรียกชื่อ และเงาที่ปรากฏในกล้อง เขาพลิกเอกสารต่อไป และพบภาพถ่ายของห้องควบคุมเก่า ภาพนั้นมีเงาคนยืนอยู่ด้านหลังเก้าอี้ แต่ชื่อและรายละเอียดของบุคคลถูกเซ็นเซอร์ไว้ ต้อมรู้ทันทีว่า ภาพเหล่านี้เหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นในกล้องทุกคืน
เขาลองเดินไปที่ห้องควบคุมเองครั้งแรกตั้งแต่ที่เข้ามาเฝ้ายาม ห้องนี้เต็มไปด้วยอุปกรณ์เก่า บางชิ้นฝุ่นจับหนาเกือบมิด แสงไฟแผ่วๆส่องกระทบกระจกห้องควบคุมทำให้ภาพเงาและเงาลมพร่าๆกระจายทั่วห้อง เมื่อเดินตรวจพื้น ต้อมสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ ปรากฏอยู่บนพื้นทางเดินที่ว่างเปล่า รอยเท้าเหล่านั้นเล็กกว่าของผู้ใหญ่ และห่างจากพื้นไปไม่ไกลเหมือนใครบางคนเดินเบามาก รอยเท้าเริ่มจากห้องควบคุม และค่อยๆเลือนหายไปในทางเดินมืด ต้อมค่อยๆก้าวตามรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่เข้ามาจากรอบตัว เสียงลมพัดผ่านท่อระบาย และประตูปิดด้วยแรงเบาๆทำให้ความเงียบของอาคารยิ่งหนักแน่นขึ้น ความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังอยู่ใกล้เขาไม่เคยหายไป ต้อมค่อยๆหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพรอยเท้าไว้ แม้ว่าตอนถ่ายภาพจะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก็ตาม เขานั่งลงบนเก้าอี้ในห้องควบคุม มองภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง เงาที่เคยปรากฏเมื่อคืน เริ่มปรากฏอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดกว่าเดิม ร่างนั้นยืนหันหลังอยู่ที่มุมห้อง แล้วหันมองกล้องราวกับรู้ว่าเขากำลังดูอยู่ ต้อมรู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ากระดูกสันหลัง ความรู้สึกถูกจับตาดูไม่เคยจางหลง ต้อมตระหนักว่าการมาถึงที่นี่ไม่ใช่แค่การเฝ้ายาม แต่เหมือนถูกดึงเข้ามาในความทรงจำของอาคาร เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า เสียงเรียกชื่อและเงาที่ปรากฏในกล้องเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากเหตุการณ์ฆาตกรรม ผู้ตายอาจยังคงวนเวียนอยู่ในอาคาร ไม่เคยจากไปไหน เขานั่งนิ่งกำลังใจสั่นคลอน แต่ความอยากรู้กลับทำให้เขาตัดสินใจเก็บบันทึกต่อไป ต้อมบันทึกทุกอย่าง ทั้งเสียงกระซิบ รอยเท้า และเงาที่ปรากฏในกล้อง เขารู้ว่าเขากำลังเข้าสู่จุดที่เส้นบางระหว่างความเป็นจริง และสิ่งลี้ลับเริ่มเลือนราง ความทรงจำเก่าของอาคารค่อยๆ เปิดเผยผ่านสายตา และกล้องวงจรปิดของเขา คืนหนึ่ง ต้อมเริ่มเวรเฝ้ายามเช่นเคย แต่คืนนี้บรรยากาศกลับต่างออกไปอย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าอาคาร เขารู้สึกถึงความเงียบที่หนักแน่นยิ่งกว่าทุกคืน แสงไฟที่สว่างปกติบางจุดกลับดับสนิท ความเย็นแผ่ซ่านเข้ามาตั้งแต่ประตูล็อบบี้ จนทำให้เส้นผมบนแขนลุกชัน ต้อมนั่งลงหน้าจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิด เริ่มไล่ภาพจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง กล้องบางตัวยังคงแสดงห้องว่าง แต่บางตัวกลับจับภาพเงาเคลื่อนผ่านโถงกลาง แม้เขาจะยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เลย ความรู้สึกว่าถูกจับตามองเริ่มรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังก้องออกมาจากลำโพงของกล้อง มันไม่เหมือนเสียงลมหรือเสียงอุปกรณ์ทำงานอีกต่อไป คราวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น ต้อมขมวดคิ้ว พยายามฟังให้ชัด เสียงนั้นเรียกชื่อเขา ต้อม ต้อม แต่มีเสียงหัวเราะเบาๆคลออยู่เบื้องหลัง เบาและเพี้ยนราวกับเสียงคนละโลก ต้อมกลืนน้ำลาย ก้าวออกจากเก้าอี้ และเดินไปตรวจห้องควบคุมที่มุมอาคาร เสียงเรียกชื่อดังขึ้นอีกครั้งเหมือนตามเขามาตลอดทาง เขาหันไปมองทางเดินโล่งแต่ไม่มีใครอยู่ เขาเริ่มรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านร่างกายอย่างไร้สาเหตุ แสงไฟกระพริบเป็นจังหวะจังหวะทำให้เงาและความมืดเลื้อยเข้ามาใกล้
พอเข้าถึงห้องควบคุม เขาสังเกตเห็นว่ากล้องบางตัวหมุนเองโดยไม่มีใครสัมผัส พวกมันค่อยๆ เลื่อนมุมมองมุ่งตรงไปยังประตูทางออกและมุมมืดของห้อง กล้องหนึ่งจับภาพเงาคนยืนอยู่ด้านหลังเก้าอี้ แต่เมื่อเขาหันไปมองตรงๆ กลับไม่มีอะไรเลย ความรู้สึกว่าถูกจับตามองรุนแรงจนทำให้หัวใจเต้นเร็ว เขาก้าวถอยหลังช้าๆ มือเหงื่อซึมจับที่ขอบโต๊ะ เขาเห็นร่างพร่าๆปรากฏด้านหลังมุมประตู เป็นเหมือนเงาที่ล่องลอยมากกว่าคนจริง มันไม่ก้าวเข้ามาไม่พูด แต่สายตาเหมือนเจาะลึกเข้าไปในตัวเขา ทำให้เขารู้สึกถึงความอึดอัดและหวาดกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นชัดเจนมากขึ้น คราวนี้ใกล้ข้างหู ต้อมถอยหลังพรวด เงาพร่าๆแผ่ซ่านเหมือนมีแรงดึงบางอย่าง พื้นรอบตัวเหมือนถูกความเย็นจับ แข็งเกร็งจนแทบจะก้าวต่อไม่ได้ เขาลองหันไปมองจอมอนิเตอร์อีกครั้ง กล้องทุกตัวแสดงภาพปกติ ยกเว้นกล้องที่ชี้มุมเดิมของเงา เงาพร่าๆยังคงยืนอยู่ และคราวนี้มันขยับเหมือนกำลังมองเขาจริงๆ ต้อมรู้สึกถึงแรงดึงดูดรอบตัว ร่างกายเกร็งและสั่น เสียงเรียกชื่อดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังและชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหูของเขา ต้อม มา ใกล้ เสียงนั้นทำให้ต้อมหยุดหายใจ รู้สึกเหมือนมีใครกำลังดึงเขาเข้าสู่ความมืดของห้องควบคุม เขายกกล้องขึ้นถ่ายภาพทันที ร่างพร่าพร่าหายวับไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ก้องอยู่ในหัว ตอนนั้นเอง ต้อมเห็นสิ่งที่น่าประหลาดที่สุด รอยเท้าเล็กๆ ปรากฏบนพื้นห้องควบคุม ใกล้เก้าอี้ของเขา รอยเท้าเหล่านั้นเหมือนจะขยับตามทุกก้าวที่เขาเดิน ต้อมสั่น เขาเข้าใจแล้วว่า ผู้ตายยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนี้ เฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อสื่อสารบางอย่าง เขาหันไปดูกล้องอีกครั้ง เงาพร่าพร่าปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หันหน้าเข้าหาเขาโดยตรง ต้อมรู้สึกถึงสายตาเย็นเยือกทะลุหัวใจ เขานั่งนิ่ง เริ่มหายใจช้าลง พยายามสงบจิตใจ กล้องบางตัวกลับมาปกติ แต่บางตัวก็ยังคงจับภาพเงาอยู่เหมือนเดิม ต้อมรู้สึกว่าตนเองได้เข้าสู่โลกของอดีตที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในอาคารนี้ ความเงียบครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลึกลับ เขาตัดสินใจว่า ต่อให้กลัวแค่ไหน คืนนี้ต้องบันทึกทุกอย่างและพยายามทำความเข้าใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นสัญญาณบางอย่างจากผู้ที่เคยเฝ้าอาคารมาก่อนเขา หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ต้อมรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถปล่อยผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป เขาต้องหาคำตอบว่าเสียงเรียกชื่อและเงาที่ปรากฏในกล้องนั้นมาจากไหน และสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอดีตของอาคารอย่างไร
รุ่งเช้า ต้อมนำโน้ตบุ๊กและฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลทั้งหมดกลับไปที่ห้องพัก เขาเริ่มจากการตรวจสอบบันทึกกล้องย้อนหลังไปหลายปี เขาเลื่อนภาพจากปีก่อนๆช้าๆ ภาพแต่ละเฟรมเหมือนถูกฝังอยู่ในความทรงจำของอาคาร มีบางคืนที่กล้องจับภาพเงาพร่าๆปรากฏอยู่ในห้องควบคุม แม้ว่ารายงานของบริษัทและพนักงานตอนนั้นจะไม่ระบุเหตุการณ์ผิดปกติ ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าผู้ตายไม่เคยจากไปจริง ๆ เงาที่ปรากฏในกล้องก็คือตัวเขาเองที่วนเวียนอยู่ในห้องควบคุม ราวกับกำลังรอใครสักคน ภาพบางเฟรมแสดงให้เห็นเงาคนยืนมองกล้องตรงๆ บางครั้งก็ยื่นมือออกมาราวกับต้องการสื่อสาร
ต้อมเริ่มเข้าใจแล้วว่า เสียงเรียกชื่อของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นการพยายามติดต่อของผู้ตาย เขาเปิดไดอารี่เก่าที่พบก่อนหน้านี้ ข้างในเต็มไปด้วยบันทึกความเครียดของผู้ตาย เขาเขียนถึงความรู้สึกว่าถูกจับตามองตลอดเวลา ความกังวลต่อเพื่อนร่วมงานที่หายไป และความพยายามสื่อสารถึงผู้เฝ้ายามต่อไป บางหน้ากระดาษ ต้อมอ่านแล้วสั่นสะท้าน ผู้ตายบรรยายว่า เขาพยายามส่งสัญญาณเตือน แต่ไม่มีใครสนใจ เขาจบข้อความหนึ่งว่า ถ้าใครได้อ่านสิ่งนี้ โปรดเข้าใจฉัน อย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำรอยอีก ต้อมกลับไปที่อาคารในคืนต่อมา เขาพกไฟฉาย มือสั่นเล็กน้อย แต่ความตั้งใจแน่วแน่ เขานำกล้องมือถือและเครื่องบันทึกเสียงเข้าไปสำรวจห้องควบคุมอีกครั้ง คราวนี้เขาสังเกตว่าเงาที่ปรากฏไม่ใช่เงาทั่วไป มันมีพฤติกรรมเหมือนคน มีการเคลื่อนไหวเล็กๆ คล้ายมือพยายามชี้ไปยังมุมหนึ่งของห้อง เขาตามเงาไปจนถึงมุมเก็บเอกสารเก่าของอาคาร ภาพจากกล้องจับภาพเงาที่ชี้ไปยังลิ้นชักไม้เก่า ต้อมเปิดลิ้นชักและพบเอกสารเก่าหลายฉบับ รวมถึงวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพนักงานที่เสียชีวิต รายละเอียดบางส่วนถูกทำลาย แต่ก็พอให้เห็นได้ว่ามีร่องรอยการต่อสู้และพยายามซ่อนข้อมูลสำคัญบางอย่าง ต้อมบันทึกภาพและเสียงทั้งหมดลงฮาร์ดไดรฟ์ ทุกครั้งที่เขาเปิดเครื่องบันทึก เสียงเรียกชื่อเบาๆจะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงที่ทำให้ตกใจ แต่เป็นเหมือนการยืนยันว่า เขากำลังเข้าใจสิ่งที่ผู้ตายพยายามสื่อสาร คืนต่อมา ต้อมเริ่มลองติดต่อกับเงา เขาพูดเบาๆว่า ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะช่วยให้คุณสงบ เงาพร่าปรากฏอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ขยับหนี แต่เหมือนค่อยๆยืนสงบอยู่ตรงมุมห้อง แสงไฟที่เคยกระพริบเริ่มคงที่ เสียงหัวเราะและเสียงเรียกชื่อค่อยๆเงียบลง ต้อมค่อยๆ จดทุกอย่างลงในบันทึกของเขา เขาเชื่อว่าผู้ตายพยายามเตือนให้เขารู้ถึงเหตุการณ์ในอดีต บางทีอาคารนี้อาจเต็มไปด้วยความลึกลับและเงาที่หลงเหลือจากคนที่เคยอยู่ที่นี่ เสียงเรียกชื่อและเงาไม่ใช่เรื่องผีร้าย แต่เป็นการส่งสัญญาณให้เข้าใจความจริง หลังจากคืนที่เงียบสงบ ต้อมนำบันทึกทั้งหมดไปให้ผู้จัดการอาคารดู พร้อมกับไดอารี่เก่าของผู้ตาย พวกเขาตัดสินใจเก็บรักษาเอกสารอย่างดี และยอมรับว่าความลึกลับของอาคารนั้นมีมานานหลายปี ต้อมกลับมาที่ห้องควบคุมอีกครั้ง เขาวางดอกไม้เล็กๆ ไว้บนโต๊ะ บอกลาผู้ตายด้วยความเคารพ และพูดเบาๆว่า ฉันจะไม่ลืมคุณอีก แสงไฟในห้องคงที่อีกครั้ง กล้องบางตัวกลับมาปกติ แต่บางตัวก็ยังคงจับภาพเงาพร่าๆที่มุมห้อง ต้อมยืนมองภาพจากกล้องอย่างใจสงบ รู้ว่าผู้ตายได้สงบลงบ้างแล้ว แต่ความลึกลับก็ยังคงอยู่ในอาคาร เสียงเรียกชื่อค่อยๆ เงียบไป แต่ร่องรอยและเงาที่ปรากฏในกล้องเตือนใจเขาว่า ความทรงจำเก่าๆของอาคารยังคงมีชีวิตอยู่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเสียงเรียกจากกล้องวงจรปิด เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความสยองขวัญ และเงาที่อาจยังคงเฝ้ามองอยู่ทุกคืน แม้เรื่องจะจบลงสำหรับเรา แต่ความลึกลับของอาคารเก่า และวิญญาณที่เคยอยู่ตรงนั้น อาจยังคงอยู่ในความมืด รอคอยใครสักคนที่จะเข้าใจ หากเรื่องราวหรือการเล่าของเราในวันนี้มีข้อผิดพลาด หรือข้อมูลบางอย่างไม่ถูกต้อง เราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทุกคำเล่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อนำความบันเทิงและความสยองขวัญให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างสนุกและตื่นเต้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ร่วมขนหัวลุกไปกับเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพอดแคสต์ให้มีเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกด Super Thanks ด้วย ครั้งหน้าจะมีเรื่องลึกลับและสยองขวัญอะไรอีก รอติดตามกันได้เลย แต่ตอนนี้ระวังเสียงเรียกชื่อในความมืดให้ดี เพราะบางทีมันอาจไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องเล่าเท่านั้น